ประชาชนที่เขามีความเห็นใจต่อเรานะครับเขามีการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของพรรคโดยเฉพาะพรรคพรรคประชาชนนะครับจำนวนมากนะครับหลายคนก็บริจาคเงินกันมา ซึ่งการบริจาคเหล่านี้การดำเนินการเหล่านี้ เป็นการดำเนินการโดยภาคประชาชนที่เขารู้สึกว่าพรรคการเมืองนี้เขาเป็นเจ้าของเป็นพรรคการเมืองที่เขาให้การสนับสนุนแล้วเขาอยากจะผลักดันให้พรรคการเมืองนี้สามารถที่จะกลับมาตั้งหลักและทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มภาคภูมิในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้โดยเร็วที่สุดดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องตลก มันไม่ใช่เรื่องที่สามารถเอามาพูดเล่น กันได้นะครับว่าการยุบพรรคทำให้พรรคประชาชน มีรายได้ยี่สิบล้านนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ความเสียหายของพรรคก้าวไกลเท่านั้นแต่มันเป็นความเสียหายของประชาชนที่เขาอยากจะเห็นการเมืองนะครับเป็นการเมืองที่มันต่อสู้กันด้วยนโยบายต่อสู้กันทางความคิดและผมค่อนข้างตกใจนะครับกับความคิด ในเรื่องของการที่ ไม่รู้สิผมผมผมอ่านดูแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า คนที่สั่งการให้มีการยุบพรรคแบบนี้เนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่ เรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ควรทำเลย นะครับแล้วมันออกจะเป็นโทนแบบทีเล่นทีจริงนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าทางพรรคเนี่ยต้องขอบคุณนะสรุปแล้วจะขอบคุณไหม
<laughs> ผมว่าเราขอบคุณไม่ได้ครับคือคือคุยกันแบบซีเรียสจริงจังดีกว่านะครับผมคิดว่าการพูดประโยคแบบ แบบเยาะเย้ยถักถางเนี่ยมันเป็นการพูดที่ที่ผมคิดว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเคารพในอำนาจของประชาชนเลย ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายในสังคมต้องให้ความสำคัญไม่ว่าท่านจะรู้สึกยังไงท่านจะชอบหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกลแต่ช่วยเคารพ อำนาจของประชาชนบ้างนะครับอย่าทำให้การใช้นิติสงครามเป็นเรื่องปกติในสังคมเลย